ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงนี้นะคะเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ หน้าที่พลเมืองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนถึงอะไรคะ มารยาทไทย มารยาทไทย แม่แดงก็ได้สอนมารยาทเกี่ยวกับการการไหว้นะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะมาดูนะคะอ่าดูแม่แดงจะมีภาพให้เด็กๆดูนะคะอ่ะอันนี้เห็นไหมคะ ภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งเด็กๆทำอะไรคะอ่ากำลังกำลังทำอะไรคะไหว้นะคะเขาไหว้ได้ถูกต้องไหมคะอ่าเด็กๆดูนะคะอ่าภาพแรกไหว้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็คือคนที่อายุมากกว่าเรานะคะอ่าต่อไปค่ะ ดูภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองก็คือไหว้ใครคะไหว้พระไหว้พระนะคะไหว้พระอ่านะคะ ทีนี้การไหว้แต่ละแต่ละอย่างนะคะ ไหว้พระไหว้ผู้ใหญ่ ทีนี้เรามาดูว่าการไหว้ที่ถูกต้องทำอย่างไรนะคะอ่ะนะคะ ทุกสังคมเวลาอย่างของคนไทยเวลาเจอกันมีการทักทายแสดงความเคารพด้วยการการไหว้นะคะ การไหว้เราจะไม่เหมือนชาติอื่นนะคะ เป็นเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะอ่ะทีนี้รูปนี้ไหว้ไหว้ใครคะไหว้ใครคะอ่ะดูไหว้พระ รูปนี้ไหว้พระนะคะ ไหว้พระหัวแม่มือทำไงคะ หัวแม่มือจะหลดระหว่างคิ้วนะคะ ระหว่างคิ้วนะคะ เด็กๆปฏิบัติตามได้นะคะ ต่อไปค่ะ ไหว้ ไหว้ใครคะ ไหว้ไหว้พ่อแม่ ไหว้คุณครู ไหว้ญาติผู้ใหญ่นะคะ หัวแม่มือจะหลดปลายจมูก ปลายปลายจมูกนะคะ จะหลดปลายจมูกนะคะอ้าวเป็นการไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้พ่อแม่ ไหว้คุณครู ต่อไปก็จะมีการไหว้ก็คือคนที่เสมอกันนะคะ เช่นเพื่อนนะคะ ผู้ที่เสมอบุคคลทั่วไปหรือว่าผู้ที่เสมอกับเรานะคะ ให้หัวแม่มือจรดปลายคางนะคะ เด็กๆดูนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวแม่แดงจะส่งไปให้ดูอีกรอบนึงนะคะนะคะ ฉะนั้นเด็กๆต้องไหว้ไหว้เป็นนะคะ ตอนเช้ามาโรงเรียนก่อนมาโรงเรียนก็ต้องไหว้ใครคะอ่ะไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านนะคะ มาถึงโรงเรียนก็ต้องทักทายกันนะคะ นะคะ ยกมือไหว้แล้วก็อย่างโรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กของเรานะคะ คำทักทาย นะคะคำทักทายไหว้แล้วทักทายว่าธรรมะสวัสดีนะคะธรรมะสวัสดีเจอคุณครูนะคะธรรมะสวัสดีนะคะและยกมือไหว้ไหว้คุณครูทำไงคะหัวแม่มืออยู่ตรงไหนคะ หัวแม่มือ จะหลดระหว่าง ระหว่างอะไรคะ อยู่ปลายจมูกนะคะขอโทษนะคะถ้าไหว้พระถึงจะอยู่ระหว่างคิ้วนะคะเด็กๆอ่านะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะแม่แดงจะมีให้เด็กๆนะคะได้วาดภาพโอ้ยสนุกอีกแล้ววาดภาพนะคะวาดภาพการไหว้นะคะการไหว้เห็นไหมคะการไหว้การไหว้ที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆศึกษาจากในหนังสือนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่แดงจะส่งไปให้นะคะ อ่ะดูนะคะการไหว้นะคะเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยนะคะเพื่อแสดงออกถึงผู้ที่มีมารยาทดีและมีสัมมาคารวะนะคะฉะนั้นการไหว้เป็นอะไรคะเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยนะคะเป็นสิ่งสิ่งที่แสดงออกถึงเป็นผู้ที่มีมารยาทดีนะคะและก็เป็นผู้ที่มีสัมมาคารวะดังนั้นเราเป็นคนไทยเราก็ต้อง รู้จักการไหว้ที่ถูกต้องนะคะการไหว้ที่ถูกต้องเพื่อสืบสานเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะสืบไปนะคะฉะนั้นวันนี้แม่แดงจะให้เด็กๆได้วาดภาพนะคะ ทำได้ไหมลูกการไหว้ที่ถูกต้องนะคะการวันนี้ให้วาดภาพการไหว้พ่อแม่ลองดูสิหัวแม่มืออยู่ตรงไหนนิ้วชี้อยู่ตรงไหนนะคะทำได้ไหมลูกอ่าแล้วก็ระบายสี ให้สวยงามนะคะระบายสีด้วยนะคะแล้วก็ส่งมาใน ไลน์ส่วนตัวของแม่แดงนะคะ นะคะในหนังสมุดวาดใส่สมุดเลยค่ะสมุดหน้าที่พลเมืองนะคะแม่แดงเขียนไว้ที่หน้าที่หน้าปกว่าหน้าที่พลเมืองทำในเล่มนั้นได้เลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ